อะไรคือความดีของเรา มาตรฐานความดีคืออะไรมาตรฐานความดีของพระเจ้ามีกรอบชัดเจน คือการไม่เบียดเบียนและการไม่เบียดเบียนต้องมุ่งมาที่หนึ่งไม่ฆ่า ไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นี่คือมาตรฐานความดี ดังนั้นมาตรฐานความดีของพระเจ้ากับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่เหมือนกัน พระเจ้าก็เราก็ประกาศความดีเหมือนกันอ๋อความดีเขาก็ย้อนถามพระเจ้านะอ้าวแล้วของท่านนะมีไหมความดีของท่านน่ะ ปลงบาปได้ไหม พระเจ้าก็บอกอ๋อความดีของเรามี ของเรามีตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบต้องเห็นสัจจะความจริงนะเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์เห็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ความดีของเราข้อที่สองคือสัมมาสังกัปปะ ฝึกการทิ้งความคิดอกุศลนะอกุศลคือลายความคิดในทางกามพยาบาทเบียดเบียนอ่ะ สัมมาวาจาคุมวาจาให้ดีสี่อย่างนะไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะมีสามอย่างอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกามสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตอย่าเบียดเบียนกันนะอืม อ่ามิจฉาอาชีวะห้าอย่างก็บัญญัติไว้ สัมมาวายามะเป็นยังไงความเพียรที่ถูกต้อง อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดนะอกุศลที่เกิดในใจแล้วพยายามทิ้งนะแล้วก็สร้างกุศลขึ้นมานะรักษากุศลให้อยู่ตลอดนะ นี่เป็นความเพียรที่ถูกต้องเป็นความดี สัมมาสติพุทธเจ้าบอกอ้าวฝึกสตินะให้เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม แล้วก็สัมมาสมาธิมีใจตั้งมั่นที่ถูกต้อง พยายามเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานนะ นี่ก็เป็นความดีเห็นไหมอันนี้ความดีของพระเจ้าต้องแปดแบบ